วัน
จะไม่ไว้ใจใครจะอยู่คนเดียว
อันนี้มันคือเกมตอแหลเหรอ
ไม่ไว้ใจใคร
อย่าลืมปิดเสียงเกมนะอย่าลืมปิดเสียงเกมนะ
ใส่
ฆ่าใครช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ
ลุงเอาสีหนูมา
กดไปแล้วกดไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไอ้ก้างมึงรีบเลยไฟ
ลง innocent เชื่อลง
ทันว่ะ
กูระแวงลุงมากเลยตอนเนี้ย
ตะเตะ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 
อย่าตามหนู
อันนี้กูค่อยมาทำ
ตะเตะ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 ตะ จะอยู่กับลงไป
นี่มารวมกันก่อน
ไม่ ไอ้น้องกระแตมันต้องเป็นลุงไม่อย่ามา
มารวมกูก่อน มารวมก็ไม่เป็นไรนะ
อย่า
กูสแกนแล้ว
เออเออเออ
ใครสแกนอ่ะใครสแกนอ่ะ
สแกนแล้วนะเราบริสุทธิ์แล้วนะ
เปลี่ยนดู ไม่พูดแล้วเหรอหรือตายแล้ว
ตายแล้วถ้าลุงไม่พูดคือลุงตาย นั่น <laughs> เจอศพด้วยกู
โอ้ใจเย็นกูยังไม่ได้เดินไปไหนเลย
ก็กูเดินมาเจอศพลุง
ค่อยรีบค่อยไม่ต้องรีบกดได้ไหมกูโหลดเหลือ20แล้วเนี่ย
เอาละ
กูต้องโหลดใหม่อีกแล้วเหรอ
กูรีบใครวะ เมื่อกี้พี่เจอแต่
ก็แสดงว่าเหลือคนเดียว
ไม่แต่เหมือนแต่จะวิ่งมาฆ่าพี่
ไม่รู้ว่าอวดไปแล้วกดผิดแล้ว
กูไม่รู้แต่เหมือนแต่จะวิ่งมาฆ่าพี่นะ
ใช่ใช่ไหมหัวเราะอย่างนี้ ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
นั่นไง
เอาคืนใช่ไหม
สารเลว
เอาคืนใช่ไหม
แม่งฆ่ากูคนแรกเลย
เบียนดู
ก็ฆ่าหนู
เบียนดู
ว้า
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ไม่เอาลงเป็นกัปตันไง ใช่ลงเป็นกัปตัน
ลุงเป็นกัปตันใช่ไหม
ใช่
ไปใส่ต้นไม้เดี๋ยวนี้
ไม่
ลุงกัปตันเอากัปตันกันหมดเลยทีนี้
ไป
เดี๋ยวนะ อย่างแรกเลย ไอ้กระแต ลงฆ่าลุงเพื่อ
ลุงฆ่าหนูก่อน
อย่างงี้ก็ได้เหรอ
กัปตันงั้นผมเป็นพลทหารนี่ งั้นผมเป็นพลทหารนี่
กูจะเป็นไข่ดาวเหรอ
ใช่ เชื่อลุงเดี๋ยว ก็รู้นะว่าหน้าอกไข่ดาวก็ยังกินไข่ดาวตามอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มีแตงโมไหมอะมีแตงโมไหมอยากใส่แตงโม
ก็หนูชอบพี่ตรงไหนลุง เดี๋ยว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 อย่าให้เป็นนะลุงนะอย่าให้หนูเป็นนะลุงนะ
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่ม
กูต้องแหวกแนวฮัลโหล
อ้าวมาอย่างนี้ เริ่มยัง
เริ่มเลยเริ่มเลย
กดเลย
เริ่มสิเริ่มสิ
เริ่มสิ
ใครเริ่มมาเริ่มสิ
กดเริ่มเลย
เริ่มเริ่ม
เริ่ม
กดเริ่มเลย
กดเริ่ม
กดเริ่มเลยกดเริ่มเลย
เริ่มเริ่ม
กดเริ่ม
เลย
กดเริ่มเลยกดเริ่มเลย
ทำไมมันวุ่น
ที่มันเนอร์มันเนอร์
อย่าแซวอย่าแซว
มันเนอร์
กดเริ่มเลยใช่ไหม
มันเนอร์ไปนิดนึง
เชื่อลง
โอเคมันเนอ
ตามมาทำไม
ฮัลโหลกูไม่ไว้ใจลุงฮัลโหลอย่าตามหัวฮัลโหล
ไป
ลุงไว้ใจไม่ได้
ไปไปเดี๋ยวนี้ไป
เออ
เฮ้ยออเจน
อ้าว กูเลยกูรู้แล้ว
โอ้ติด
จะไปอยู่ใกล้ฉัน เปิดละ
ใครโดนขัง
กูจะตาย
พี่ผ่านไปไม่ได้
ลุงกำลังจะตาย
ติด
ลุงกำลังจะตาย
อ๋อไอ้เหี้ย
มันต้องทำไงวะปั๊บ อย่างนี้ใช่ไหม ปั๊บปั๊บอะไร เฮ้ยลุงเล่นไม่เป็นวะ ปั๊บอย่างเงี้ยเหรอ ปั๊บไม่ใช่ปั๊บไม่ใช่ปั๊บ
ได้นะได้นะเอางี้ใช่ไหม
ช่วยด้วย
อย่างงี้ใช่ไหม ไม่ใช่อย่างงี้ปั๊บไม่ใช่อีก
ลุงอันนั้นมันเป็นเคมีใช่ไหม
70 IQ เชื่อลุง very good อะไรวะอันนี้ แจ๋ว ปั๊บไงแล้วก็พาม
เอ้ยมาอันนี้อันนึงออกซิเจนโอมานี่โอมาเดินมา โอเดินมานี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดินมาอันนี้นี่อันนี้นี่
ไปแล้ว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 กูลุงกำลังจะตาย
เดี๋ยวสิโอ
ลุงกำลังจะตายแล้วแล้วแล้ว
ไม่รู้รหัสไม่รู้
มันไปไม่ได้
จะตามมึงไปทุกที่
ลุงน้องเขาไม่ได้เป็นลุง
รู้ได้ไงอ้าวกูรู้แล้วว่าโค้ดใครเป็นกูรู้แล้ว ได้
3
บายบายนะทุกคนผมชนะแล้วแหละ
0
ก็บอกแล้วลุงน้องมันไม่ได้เป็น
ฆ่าทำไมอะคะ
ฆ่ากูคนแรกเลยค่ะ มึงจะเอาใช่ไหมก้ามึงจะเอาใช่ไหม
เนียนเปล่าเนียนเปล่า
คือแบบมึงยืนทำภารกิจ
นี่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 ทุกคนฟังลุงนะฟังลุงนะใครโดนฆ่า
ไม่ฟังไม่ฟัง
เดี๋ยวมันจะได้สนุกขึ้นไงใครโดนฆ่าห้ามพูดโอเคปะ
ได้ได้
แต่แบบ
เอาสีแดงกูมาไอ้
จะด่าได้ใช่ไหม
ฮะ
จะด่าได้ใช่ไหม
ด่าไม่ได้คือถ้าโดนฆ่าปุ๊บต้องเงียบกิ๊บเลยค่อยด่าตอนจบ
ได้
โอเคไหม
ได้ได้ได้
มันจะได้มีกติกา
เงียบนะเงียบจุ๊
ลุง innocent นะ
เงียบนะ
ลุง innocent นะ
จริง
เอาเป็นสีแดงไม่ได้วะ
กูรู้เลยว่าใครเป็น
โอติด
กูรู้แล้ว
อะไรกันอีกนะ
โอ้เป็นใครนะด้วยใช่ไหม
ไอ้น้องกระแต
อะไรอ่ะ
ดูใครเป็นหัว
หนูผิดอีกแล้วอะไรของลุงนะ
น้องกระแตเป็นแน่ๆเชื่อลุงเชื่อลุงเชื่อลุง
โอ้ ทำภารกิจก่อน
ไม่การเนียน
อย่ายุ่งกับกูไอ้กั๊กอย่ายุ่งกับกู
น้องกระแต
ไอ้นี่ก็ระแวงกูชิบหายเลย
ไปไงวะ
ระแวงกูชิบหายเลย
ก็มึงฆ่ากูอ่ะ
ตาเตะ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 
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
ถ้าหากว่าใครตายนะ พี่เดียวเมื่อกี้เรามากันสองคนปะ
สอง
แล้วพี่เอ็นดูมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ็นดูไหน ไม่ใช่ อันนี้ไอโอ
เออนั่นแหละเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ็นดูสีขาวไม่รู้ โอ้ย
เยอะ
ชมประตู
ใครฆ่าว่าเมื่อกี้กูได้ยินเสียง
ไม่รู้ไม่ใช่กูนะ เออรู้สึกถึงลางไม่ดีเลยเหรอ
คนแรกเลยที่กูจะระวังตอนนี้กูระวังพี่เอ็นดูคนแรก
เงียบแบบนี้กูรู้ละ
ไม่ใช่พี่เอ็นดูอะ
รู้แล้วไม่ใช่ลุง อืม โอ้สองศพแล้ว
อ้าว งั้นก็เหลือคนเดียวแล้วเหรอพี่
ใช่เหลือคนเดียวแล้วล่ะ
เหลือคนเดียวแล้วแหละ เหลือคนเดียวแล้วแหละ เหลือคนเดียวแล้วแหละรู้กันใช่ไหมพี่ดีอะ
คือเราอยู่ด้วยกันไงกักเออเราอยู่ด้วยกันไงเออนะ
รู้ดีใช่ไหมใคร
หนังเชียบเลยนะตอนโดนฆ่า
ดังเชื่อบเลยกูได้ยินเมื่อกี้
มีโหวตตัวเองด้วยนะ
โอ้ว่าตัวเองด้วย
สารเลว ไอ้สารเลว กูก็ว่าอยู่ว่าใครไม่ตามกูจังเลยไอ้น้องกระแต
เหี้ย อย่างปังเลย
แม่งเอ้ย กูอุตส่าห์หนีไปไกลแล้วนะอยู่ดีมาถึงปุ๊บหักคอกูปั๊บเอาเรียบร้อยเลยกู
พี่แอนดูเป็นไงผมสวยไหมผมสวยไหมอีดอกอะรู้จักไหมอีดอก เห็นไหมเห็นของผมไหมอีดอกเห็นของผมไหม
สวยแม่สวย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  น้องกูสวยน้องกูแปลงเพศแล้ว
กูจะไม่เชื่อมึง
โอ้โหใจเย็น
กูจะไม่เชื่อมึงอีกต่อไปไอ้น้องกระแตแต้ เฮ้ย กูรู้แล้วว่าใคร
ออกซิเจนอ้าวโอเคงั้นทำไปไปละ
กด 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 กดกดเดี๋ยวอย่ามาอยู่ใกล้ลุงอย่ามาอยู่ใกล้ลุง
อันนู้นไม่มีใครทำเลย
ไม่รู้ไปหนูไปเอง
โอ้ยชนอีกแล้ว
ไปเองพี่ไปฮัลโหลหยุด
เอ้า กูรู้แหละกูรู้แหละ
พี่เมื่อกี้หนูก็วิ่งไปกับพี่นะฮัลโหล
เออรู้แล้วพี่เห็นแล้วว่าแต่อยู่กับพี่แต่พี่เห็นอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงอ่ะ
ใคร
พูดทำไม
หึ
ว่าไอ้นี่แน่เลยไอ้นี่แน่เลย
อะไร
อะไรอื้อหือ
ใคร
ว่าไอ้นี่แน่
ใครได้โลกผมได้โหวตทุก
อืม บริสุทธิ์ใจเปล่ามึงอ่ะบริสุทธิ์ใจเปล่า
บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ใจครับ
เออโหวตตัวเองนี่โหวตตัวเองนี่โหวตตัวเองนี่
อ้าวโหวตตัวเองทำไมผมบริสุทธิ์ใจเดี๋ยวผมโดดท่อให้ดูก็ได้
อืม อ้าว มึงบริสุทธิ์ใจ
มีคนโหวตด้วยมีคนโหวตด้วยเหรอ
เพราะกูเห็นแต้อยู่ใกล้ๆแต่ว่าพี่เห็นเขียวๆแวบๆไง
มันฆ่ากูอีกแล้ว
สีเขียวแวบๆ
มึงฆ่ากูอีกแล้ว พวกมึงมีอะไรในใจกูหรือเปล่า
อะไรเหรอข้าเมีย
มีอะไรในใจลุงกับลุงหรือเปล่า
สะใจที่ว่าลงข้าเมียดู
ไม่
บอกได้เลยว่าข้าเมียดูเป็นอะไรที่สะใจที่ไหนพี่
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยไอ้กั๊กกูเห็นด้วย
เดี๋ยวนะ กูจะไม่ไว้ใจพวกมึง อย่ามาอยู่ใกล้กู
เชือดแม่งเลย
เดี๋ยว นี่ลุงเองฮัลโหล กูจะไม่เชื่อใจใคร เชื่อกู จำไว้นะไอ้ลุงแม็ก อย่าไปเชื่อใจใครเด็ดขาด
คุยกับตัวเองก็ได้นะฮะ
กดแม่ง
อ้าวใครกด report ลุงกดทำไม ลุงกดทำไม
ลุงอยากจะรู้ว่า
บวชทิ้งโอ้แต่บวชทิ้ง
ใคร เป็นคนฆ่าลุงเมื่อกี้นี้ อีดอก
ถามจริงๆ
ใช่ไหม
ไปไหนคุณโหลดเสร็จอยู่แล้ว
บวชทิ้ง
ไอคนแรกไอ้กั๊ก
อันนี้บวชทิ้งนะโอ้
ฮะ
ลุงเห็นไหมเขียวอ่อนอะเขียวอ่อนอะที่ฆ่าลุงอะคือไอ้กั๊ก
วันเนี้ย ต่อไปใช่ไหมลุงว่าน่าจะไอ้โนเดีย ไอ้มะนาว แน่ๆกูโหวตเลย
ก็โหวตสิ
อ้าวอ้าวอ้าวจะไฟใช่ไหมลุงจะไฟใช่ไหม
เอ้า
โหวตคนอื่นเนี่ยตัวเองเป็นเองหรือเปล่า
ไม่ กู innocent ฮัลโหล
ไม่รู้กู skip แล้วกันงั้นนะ
ไม่รู้กูทิ้งกันเหรอ
ไอนาเดียแน่ๆไอนาเดีย
เสมอ ไม่ใช่หนูนะลุงเสมอนะฮะ
ไอ้นาเดีย
เนี่ยถามจริงโหวตทำไมวะอุตส่าห์โหลดจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยขยันกดกันจริงๆเลย
อย่ามาอยู่ใกล้ลุง ไป
ลุงอยู่แค่หนู
ตอนนี้กูแก้เสียงลุงมากเลย
อย่าอย่าอย่าไอ้กั๊กอย่ายุ่งกับพี่
ตรงไหนวะภารกิจมาอยู่ตรงไหนบ้างวะ
โอโอโออยู่ใกล้พี่เอาโอโออย่า
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ตะเตะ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 
โอโออย่ายุ่งกับพี่โอโออย่ายุ่งกับพี่อย่ายุ่งกับพี่หลบหลบ
เดี๋ยวสู้กันเดี๋ยวสู้กัน
ตะเตะ
หลบไปหลบไป
ตะเตะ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 ตะ
เดี๋ยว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 
ตะเตะ
เรานี่เอ๊ะแปลกๆนะ
ตะเตะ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 กูไม่รู้กูตะเตะไปก่อน ตะเตะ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 
อืม
ตะเตะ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 
กูไม่ไว้ใจว่ะฮะ เดี๋ยวนะ
พี่เดียพี่เดีย
หึ
มาพี่เดียหรือใครก็ได้มารวมตัวกันที่ห้องสแกนตัวเนี่ย
เดี๋ยว ตะเตะ
ทำไมอ๋อ
ตะเตะ ตะเตะ
ผมจะสแกนโชว์ไงเร็ว
ตะเตะ
ไม่กูไม่เชื่อมึงไอ้กักรอบที่แล้วมึงก็หลอก
เชื่อเชื่อผมเถอะ เชื่อผมเถอะ
ไม่
ตะเตะ
ไม่ไม่
ตะเตะ
เชื่อผมเถอะ
อ้าว
ตะเตะ
คุณจะได้เห็นแน่ๆเห็นวิญญาณผมนี่แหละ
กูเจอ
ตะเตะตะเตะ
กำลังจะไปหา แล้วเจอศพหนึ่งสองศพ
กูรู้แล้วใคร กูรู้แล้ว กูรู้แน่ๆเลย
ใครเอ่ย
ใครเอ่ย
แต้แต้
เมื่อกี้ก่อนจะตาย
พูดได้ไหมวะ
เมื่อกี้ก่อนจะตายใช่ไหม ไอ
อือฮึ
ไอ้น้องโอเนี่ย บอกว่าอยู่ดีก็ได้ยินเสียง เอะเมื่อกี้เนี่ย
อือฮึ
การที่คนร้ายที่จะครอบงำใครได้ใช่ไหมมันต้องมีแค่คนคนเดียว
อือฮึ
การที่คนคนนั้นเนี่ยพูดเยอะ ใช่ คนนั้นไม่ได้เป็น แต่ไอ้คนที่เป็นเนี่ย มันจะพูดน้อย เพราะว่ามันตั้งใจฆ่า
อือหือ
ใช่แล้วมันจะเงียบเชียบที่สุด ไอ้น้องกระแตคือคนร้าย แน่ๆ ไอ้น้อง
ใครวะ
วิ ไง พาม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 กูว่าแล้วไงกูเก่งฮัลโหลลุงเก่ง ลุงคือนักสืบ
กูแหกปากอยู่เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินกูเลยเหรอ
การ ได้ยินได้ยินได้ยินร้องอ่ะ ไอโอเอาสีกูมาเหรอ
กูจะไม่ตาย
โตเนี่ยโตเหรอเนี่ยโอ้งงกันเนี่ยโตอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอเค ลุงกินกล้วย
มันเป็นเองอ่ะมันเป็น
เปลี่ยนก็กดเปลี่ยนสีดิ
กินกล้วย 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 กินกล้วย
ใครเอาสีแดงกูไปอีกวะ
ตาเตะตาเตะ
ไอ้ กาไอ้หอยหมา
ตาเตะตาเตะ
ไอ้กา
ตาเตะตาเตะ
เปลี่ยนให้กูเถอะกูคนเหรอ
ตาเตะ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 
แจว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 
อ้าวใครมาพอดีเลย
ตาเตะตาเตะตาเตะ
แตะต่อแตะ
ตาเตะ
สวัสดีฮะใครก็ไม่รู้นะสวัสดี
ตาเตะ
ไม่สุ่มคนเข้ามา
ตาเตะตาเตะ
ก็สุ่มไง
ตาเตะ
สวัสดีฮะคุณ เจ เจแจ็คเหรอ เจแจ็คเจจ็อก
ลุงยังไม่ตายตะเตะตะเตะ เอา <coughs> กูหลุด กูหลุดใช่ไหม กูหลุด <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะซีเกตเดย์ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะฮะ ถ้าไปกูต้องทำตามเหมือนพี่เอกได้ไหม โอเคจ้ะ แล้วเจอกันนะจ้ะบ๊ายบายจ้ะ